อัตราเฟรมคืออะไร อัตราเฟรมหรือ เฟรมเรท เป็นหน่วยนับจำนวนภาพนิ่งที่เรียงต่อกันเป็นภาพเคลื่อนไหว โดยทั่วไปใช้หน่วยเป็นเฟรมต่อวินาที ค่าอัตราเฟรมที่ปรากฏในส่วนของแอปพลิเคชัน Filmic Pro นั้นมีให้เลือกหลายค่า เริ่มไปตั้งแต่ต่ำสุดอย่าง ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาที ไปจนถึง สองร้อยสี่สิบ เฟรมต่อวินาทีเลยทีเดียว ยิ่งจำนวนภาพอัดแน่นต่อหนึ่งวินาที ภาพก็ยิ่งมีการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวล สิ่งที่ควรตระหนักถึงทุกครั้งเวลาบันทึกคลิปวิดีโอคือจำนวนอัตราเฟรมที่เลือกใช้ เพราะมีผลต่อสภาพแวดล้อมแสงในขณะนั้นด้วย ถ้าหากว่าสถานการณ์แสงที่กำลังบันทึกมีน้อย มันก็ไม่ง่ายที่จะใช้ค่าอัตราเฟรมสูง โดยทั่วไปการบันทึกภาพยนตร์มักจะใช้ค่าอัตราเฟรมต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาทีเป็นหลัก สำหรับการรับชมทางโทรทัศน์จะอยู่ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาที ถ้ามากกว่านี้จะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ที่เฉพาะเจาะจง เช่นบันทึกไปเพื่อนำมาดึงเฟรมให้เกิดภาพ slow motion อัตราเฟรมที่เลือกใช้ยังมีผลต่อความถี่ของดวงไฟบ้านเราด้วย ซึ่งบ่อยครั้งที่หลอดไฟนั้นมีอาการกระพริบเพราะความถี่ต่ำกว่าอัตราเฟรมที่เลือกใช้ จึงต้องพึงระวังตรงนี้ด้วย